บ้านคนไหมเนี่ย ทางมันเปี่ยวมากเลยนะ ถ้าเข้าไปเนี่ย เราจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะ ข้างในเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะครับทางที่ดีคือให้เรา ขี่ไปทางนี้ดีกว่านะครับไปเห็นสะพานเนาะให้ไปฟังเสียงน้ำตกตรงนั้นจะดีกว่านะครับฟังเอาก็พอเนาะมันก็เป็นแหล่งเป็นคลอง ที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละนะครับอืมข้างในก็น่าจะมีคนตกปลาอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยเสี่ยงเหมือนกันนะ เลี้ยวเข้ามา สภาพรถ เละตุ้มเป๊ะเลย ปั่นไปไหนแต่เช้าลุง วันนี้ออกกล้องกับผมหน่อยดังแล้วอย่าลืมผมนะ ออกกำลังกายนะลุง ครับผม ไปทริปกับผมด้วยกันสักรอบไหม ขอตัวก่อนนะครับ ทักทายกันเรียบร้อยนะครับไปไปกันต่อตอนนี้เนี่ยนะผมได้แวะซื้อข้าวเหนียวหมูย่างนะครับนี่ลองท้องตอนเช้าก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ ตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ได้มาอยู่อ่าทางที่ไปบ้านเนินยางเนาะ อ่าแล้วมาเจอป้ายตรงนี้นะครับบ้านคลองขูดนะแล้วก็บ้านปากพีด ที่เราจะไปกันก็คือตรงไปนะครับเป็นบ้านคลองขุดนะครับผมส่วนบ้านปากพีดผมก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะครับไว้ทริปหน้าเดี๋ยวเราไปกันเนาะว่าจะออกไปที่ไหนบ้างนะครับแล้วมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมไปเราไปกันต่อ บอกเลยว่าถนนทางนี้โคตรดีนะครับเป็นเส้นทางที่เพิ่งทำใหม่ด้วยแหละเนาะ ไม่มีหลุมมีบ่ออะไรเลยนะครับขี่เบาดีด้วยนะฮะ ไป มาเจอแล้วนะครับสิ่งที่ที่เราจะไปคือ แก่งสามชั้นนะครับที่เที่ยวใหม่ในห้วยแล้งนะครับผมไปอีก ห้าจุดหก กิโลเมตรนะครับจัดทำโดยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยแล้งนะครับไปเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะฮะ ทีนี่นะมี ยายใจดีนะครับอยู่ท่านหนึ่งนะเขาได้บอกเส้นทางนะครับให้ผมไปนะ เอาตรงๆนะ ก็ไม่ได้ฟังอะไรมากมายหรอกนะครับบอกไปเดี๋ยวก็ลืมเราไปเองดีกว่านะครับแต่จับใจความได้ว่าเขาบอกให้ไปในสุดเส้นทางนี่เลยนะครับทางที่ผมจะไปเนี่ยนะ แล้วก็ไปแยกขวาหรือแยกซ้ายนี่แหละไปเจอถนนปูนเนี่ยจำได้แค่นี้นี่แหละโอเคมีป้ายตรงไหนแล้วก็เลี้ยวตรงนั้นนะครับไปลุย ตายแล้วมาไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามคนแถวนี้นะ นี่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  ขอโทษนะครับ อึ๊บโอ้ย เอ่อ น้ำตกแก่งอะไรสามชั้นอยู่ตรงไหนอะครับ
ไปอีกไกลมากเลย
ไปอีกค่ะ
ไปใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณมากนะครับ อ๋อไปสุดเส้นทาง ครับผมขอบคุณมากครับ เอาเข้าจริงนะทุกคน พอมาเขาบอกว่าอะไรนะเหลือประมาณอีก ห้าจุดหก กิโลอ่ะ เราคือเรามาแล้วเราไม่รู้เส้นทางอ่ะมันไกลนะ มาสุดทางแล้วเลี้ยวขวาเหรอ ตรงนี้ใช่ไหมโอ้ยคนดูนาดิ อ้าวแหมบังเลย นะ มีข้าวให้เราชมด้วยหายากนะครับในนี้ อ่ะ ไปสุดทางเหรอ สุดทางตรงนี้ใช่ไหม จะเลี้ยวขวา งามแต้แต้เดี๋ยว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 ถามอีกถามอีก ถามบ้านนี้แหละ เอ่อขอโทษนะครับเอ่อน้ำตกแก่งสามชั้นอยู่ตรงไหนอะครับ
เลี้ยวทางเนี้ยพี่
น้ำตกแก่งสามชั้นอ๋อเลี้ยวตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับเลี้ยวตรงนี้ครับ แล้วก็วิ่งตรงไปเรื่อยๆครับ
อ๋อครับขอบคุณมากนะครับครับ เออทุกอุปสรรคนะครับมาอย่างนี้โอ้ย แรกมาทางดีๆ ตอนนี้ทางโอ้โห เริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว โหทุกคนดูสิ มีทั้งเงาะทั้งมังคุด ด้านนี้ก็สับปะรด เออ ดีจังอุดมสมบูรณ์แน่ๆบอกเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยเขาแดงกันหมดแกดำอยู่ตัวเดียว อ้าวมาเริ่มเจอถนนปูนแล้ว อ้าวเป็นสะพานเหรอเนี่ย อืม ห้วยแรง สะพานม่วงขนุนแก่งสามชั้น โอ้น้ำไหลเชี่ยวนะเนี่ย อืม จะไปรอดไหมเนี่ย แก่งสามชั้น เลี้ยวเลี้ยวตรงไหนเนี่ย อ๋อเลี้ยวข้างหน้านู่นเหรอ เฮ้ยมีบ้านคนไหมเนี่ย ทางมันเปี่ยวมากเลยนะ ถ้าเข้าไปเนี่ย เราจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงอะ เนี่ยก็ถึงแล้วอะเนี่ยแก่งสามชั้นอะ ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงแล้วนะครับรอยอ่าอะไรเนี่ย แหล่ง ท่องเที่ยวเหรอน้ำตกแก่งสามชั้นนะครับ ไอ้ตรงนั้นป้ายอะไรผมอ่านไม่ออกนะเขาว่ามันเข้าไปพันหมดเลยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยนะเมื่อกี้ได้ถามพี่ท่านหนึ่งนะครับนี่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างหลังผมแล้วนะครับเขาบอกว่า ข้างในเนี่ยไม่มีใครอยู่เลยนะครับทางที่ดีคือให้เรา ขี่ไปทางนี้ดีกว่านะครับไปเห็นสะพานเนาะให้ไปฟังเสียงน้ำตกตรงนั้นจะดีกว่านะครับฟังเอาก็พอเนาะมันก็เป็นแหล่งเป็นคลอง ที่ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่แหละนะครับอืมข้างในก็น่าจะมีคนตกปลาอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเนาะเพราะว่าข้างในเนี่ยถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยเสี่ยงเหมือนกันนะเสี่ยงมากๆเลยนะครับถ้ามีมาสักสองสามคนอย่างเงี้ยเออก็ยังพอนะครับไปเดี๋ยวเราไปด้านนู้นกันเนาะ ตอนนี้นะก็เข้ามาถึงแล้วนะครับ ผมว่าน้ำมันน่าจะไหลจากตรงนี้นะครับแล้วก็ลงไปข้างล่างนี่นะครับถึงเป็นน้ำตกไหลลงไปเนาะ ก็ดูนี่นะฮะ เลี้ยวเข้ามา สภาพรถ เละตุ้มเป๊ะเลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็มาแบบนี้เนาะก็มาให้ได้รู้ได้เห็นนะครับแต่น้ำไหลเชี่ยวมากเลยนะครับ โอ้ยน่ากลัวนะเนี่ยผมก็ได้เข้ามาบ้านน้าท่านหนึ่งนะครับนี่มาขอความช่วยเหลือนิดนึงเนาะพอดีว่าเข้ามา ขอน้ำล้างรถหน่อยนะครับเพราะว่าพอดีว่ามันปั่นไม่ออกเลยนะครับนี่แล้วเขาก็มีอ่าข้าวโพดขายด้วยนะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวกับข้าวโพดอะไรนะ
ข้าวโพดเหลือง
ข้าวโพดเหลืองนะครับนี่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 ขายขายยังไงนะสามสิบบาทแบบไหนสามสิบบาทข้าวโพดเหลืองใช่ไหม
ข้าวโพดเหลืองโลละยี่สิบห้าทั้งเปลือกเนี่ยอาฉายก็ดูอย่างนั้นน่ะ
อ่า อ่านี่นี่นี่
สามสิบบาททั้งเปลือกไอ้ยี่สิบห้าทั้งเปลือก
เนี่ยขอนะครับ นี่นะครับอันนี้ยี่สิบห้าบาท
ทั้งเปลือก
นะครับอ่าแล้วข้าวโพดข้าวเหนียวเป็นแบบไหน
ข้าวโพดคนนี้ก็จะเป็นสีขาวเองก็ให้ดูน่ะ
นี่นี่ขาวแบบ นี่นะครับ อ่ะอันนี้กิโลละสามสิบ
สามสิบทั้งเปลือกนะ
สามสิบทั้งเปลือกนะครับและแล้วอันนี้คือถ้าต้มเสร็จแล้ว
อันนู้นยี่ห้าทั้งเปลือก
ถ้าต้มเสร็จแล้วก็คือที่สามสิบเหมือนกัน
เออ
อ๋อครับผมแล้วไปขายที่ไหน
ขายตลาดนัดกิโลศูนย์ยังไม่ได้ต้ม
อ๋อกิโลศูนย์นี่เอง
อืม
ครับผมมาช่วยๆกันอุดหนุนนะครับ จะได้สร้างรายได้ไปด้วยกันนะครับ มาวันนี้คือประสบการณ์จริงๆนะครับ เมื่อกี้ก็ล้มเหน็บมือก็ซ้นไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าวันนี้มาค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยทีเดียว นะฮะนี่ผมก็มีได้อุดหนุนข้าวโพดนะ ไปโลนึงนะครับ เอาเท่าที่ไปได้นะครับ ก็ตกแล้วก็ สามฝักสามสิบบาทก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วยกันอุดหนุนกันนะครับเนาะน้ำใจนะครับ ที่ได้อ่าให้น้ำผมใช้ด้วยนะครับที่ลืมนี่นี่นี่มีมันอีกนะครับ มันนี่ขายกิโลยังไงเนี่ยฮะ
โลสามสิบจ้ะ
โลละสามสิบอันนี้เป็นมันอะไรครับเนี่ย
มันแครอทจ้ะมันมี
มันแครอทนะครับ
มันมีมันหวานมันอะไรแต่อยู่ที่นู่น
อ๋อ
ไปตลาดนัดก็มีของ
อ๋อครับผมก็คือทำ อ่าอาชีพนี้เป็นหลักเลย
ก็ทำสวนหน้านี้มันตัดยางอะไรไม่ได้ก็เลย
อ๋อ ครับผมแล้วก็มีเอ่อข้าวโพดอ่อนใช่ไหม
ข้าวโพดอ่อนจ้ะ
อันนี้ขายยังไงครับเนี่ย
ถุงละยี่สิบจ้ะ
ถุงละยี่สิบนะครับ คือผมก็จะบอกว่า กำลังผมไปได้เท่านี้จริงๆนะครับนะ
จ้าไม่เป็นไรจ้ะ
ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ดูรถผมตอนนี้สิ ตรงเตงเลยครับ ตอนนี้เป็นตรงเตงหมดแล้วนะครับข้าวโพดนะครับข้าวโพดเป็นหวานนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวนะ อ่าคนกันเองนะครับ สี่สิบบาทนะครับไม่กันเองนะครับยี่สิบบาทนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ เจอตรงไหนก็โบกตรงนั้นเลยนะครับ ผมโบกช่วยกันซื้อนะ ไม่ได้โบกให้ผมสลบคาตรงนั้นนะ ไม่ใช่นะ แต่ดูบรรยากาศตรงนี้นี่โอ้โห เสียดาย GoPro ผมเสีย ไม่งั้นก็ <laughs> สนุกเลยนะครับ ลุยได้เต็มที่เลย นะครับ วันนี้นะ เดี๋ยวพักก่อนนะครับ เอาข้าวเหนียวหมูย่างรองท้องก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อนะครับ เห็นไหม อยากกินอีกเหรอ เมื่อกี้ให้ไปไม้แล้วนะ เห่าเป็นป่ะ นั่งลง สวัสดี น้ำในเป็นมั่งเนี่ย ชื่ออะไรเรา เอ้ย ฟังรู้เรื่องด้วย
โอ้ตัวนี้ตัวสุดยอดแล้ว
นะ เดี๋ยวให้คำ
มีเพื่อนมาธรรมดาต้องวิ่งมาหาเพื่อนแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยเพื่อนมา
<laughs>
ตัง ลืมเพื่อนแล้วเหรอ
ไม่เอาไอ้แม่แม่บ่นไปเยอะ
ตัง
บ่นไปเยอะเลยเวียนหัว
อย่าง นี้นะ อยู่ที่เขตไร่ป่านะครับ ผมก็จะใกล้เข้าเมืองแล้วนะครับ หนีป่าเข้าเมืองนะฮะเนี่ยเลนเป็นฟ้าใช่ไหม โอเค คลิปนี้เนี่ยนะ ผมไม่ได้เอา GoPro มานะครับ ก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ GoPro เนี่ยมันเสียเนาะ โดนน้ำทีเดียวก็พังเลย นะครับ เหลืออีกไม่กี่กิโลเนาะ ก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับ อีกประมาณสักสามสิบกิโลนะ แต่ว่าบอกเลยนะที่เข้าไปถ่ายข้างในนู่นนะครับ ทางมหาโหดเลยนะครับ ก็ถือว่าทริปนี้เนี่ยมันจะ สำเร็จไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถึงว่าเนาะก็หาอะไรรองท้องก่อนดีกว่านะครับป่านนี้แล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าตอนนี้นี่ขาและเริ่มอ่อนแรงแล้วนะฮะเฮ้ยบอกเลยชามะนาวอร่อยนะครับมาแถวนี้ ไร่ป่านะครับมีร้านน้ำนะ เลยโรงเรียนอ่าไร่ป่านิดเดียวนะครับด้านซ้ายมือนะครับผมเป็นร้านน้ำเล็กๆนะ ผมไม่เข้าไปถ่ายนะครับเนื่องจากว่าผมไม่ได้เอาเอาผมไม่ได้เอาแมสมานะครับเออ <coughs> เฮ้ยแต่อร่อยฮะ แล้วข้าวโพดนี่จะยังไงเนี่ย <laughs> ห้อยเป็นตรงเตงเลย โลนึง เดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์ท่านหนึ่งดีกว่านะครับน้ำใจจากลูกศิษย์นะเอามาไกลนะมาตั้งสามสิบกว่าโลนะครับซื้อเข้าไปลุยป่าลุยเขาเพื่อเอามานะเออ <laughs> แหม ไม่ใช่อะไรหรอกครับก็คิดถึงเนาะก็อีกอย่างหนึ่งคือผมเปลี่ยนบัญชีไลน์ใหม่นะครับไลน์อันนั้นน่ะเนาะไลน์เก่าอ่ะมันถูกแบบ โดนบล็อกไปอะไรไปเนาะก็เลยสมัครไลน์ใหม่นะครับแล้วก็ไม่มีไลน์อาจารย์เขาอยู่นะครับมาเดี๋ยวเราก็เข้าไปหาเขาแป๊บนึงนะครับน่าจะอยู่ที่ เอ่อโรงเรียนนี่แหละมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะวันนี้น่าจะอยู่เวร โอเคครับไปไปกันต่อตอนนี้เนี่ยนะก็เข้ามาทางเขตบ้านเนินทรายแล้ว นะฮะเหลืออีกไม่กี่กิโลเราก็เข้าเมืองกันแล้ว นะครับ เดี๋ยวเข้าไปหาอาจารย์แป๊บนึง นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปหาข้าวกินกันต่อเนาะแล้วคราวนี้ก็กลับบ้านกันยาวๆเลย ฝนมาแล้วนะครับ อยู่ข้างหน้านี่เอง ผ่านมาไม่รู้เนี่ยไม่ทันก็ไม่เป็นไร นะครับ ตกกระเปียก มีอยู่แค่สองอย่างนี่แหละเนาะ มีที่พักก็พักนะฮะแต่ตอนนี้คือรถผมเนี่ยรู้สึกว่า ปั่นหนืดมากเลยนะครับโซ่มันแห้งนะ ตอนนี้เนี่ยนะผมอยู่ที่ปั๊มพีทีนะครับเดี๋ยวพักล้างหน้าล้างตาก่อนนะฮะ โอ้โหแบบ ฝนตกเนาะข้างหลังเนี่ยเห็นไหม ปล่อยตลอดทางนะครับแล้วบางทีเนี่ยนะน้ำเนี่ยมันก็กระเด็นเข้าตาเนาะ เอาซะหน่อย โอเคเดี๋ยวล้างหน้าแป๊บเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อโอเคสดชื่น อ่า มาลงน้ำมันเหรอครับ
ครับ
มาจากไหนครับพี่
จากแหลมฉบังครับ
โอ้มาไกลจัง <laughs> อ่า โอเคสดชื่นนะเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ นะครับอีกสิบสามโลก็ถึงบ้านแล้วนะ ตอนนี้นะ ได้ข้าวมาทางปากทางสวนในอีกห้าโลถึงบ้านแล้วนะฮะได้ ซื้อข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทางห้วยแล้งเข้าในเมืองไม่ได้ข้าวกินเลยเนี่ยมาจบอยู่ที่นี่แหละนะครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะให้กับช่อง YouTube กะทิพาปั่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับ หนึ่งพัน sub นะฮะขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่คอยช่วย support กันมาตลอดนะครับผมโอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับ